นี่สิงโตทำอะไรครับ
ห่อสายไหม
ห่อสายไหมครับ กินสายไหม
โรตีสายไหม
เอากินไปเลยอืมโอ้ อร่อยไหมครับ อร่อยมากเลย โรตีสายไหมอ่าทำไหนพ่อชิมคำหนึ่งได้ไหม
อ่าครับมันเอาเอาที่เหลือ
เอาที่เหลือ โอเค เดี๋ยวพ่อแกะ กินเยอะๆเลยลูก อีกกินด้าน กินฝั่งนี้ก่อนนี่มันจะหลุดแล้วนั่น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 
เข้าใจนะ
กินฝั่งอีกฝั่งนึง กินฝั่งนี้ก่อน โอเค อ่า โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค อร่อยมาก โอ้ กินไป คำใหญ่มากเลย หิวข้าวอยู่บ่ลูกหรือยังไงนี่ ไม่หิวกินขนมเฉยอ๋อกินข้าวมาแล้วครับแต่ยังกินขนมต่อได้ครับพ่อเดินหาอยู่ทำไมไม่เห็นวะตัวนี้
ก็ก็โตอยู่กับย่าไง
อ้าวเหรอ
โตโตซื้อไดโนเสาร์
โอ้ซีไดโนเสาร์อยู่ใช่ไหม อืม อร่อยมากเลยใช่ไหม อิ่มยัง
แรงครับ
ยังครับ ยังกินอีกครับ
เอาเอาแบบนะเอาทีละแผ่นหรือไม่ทีละแผ่น
อ้าวเอามาเลย
จะ อืม
โอ้แกะออก ฉีกฉีกฉีกปั๊บ อ้าว เราทำเป็นโรตี แล้วก็เอาไส้ใส่นะครับ ของโปรดนะครับ โรตีสายไหมสิงโต เอาใส่ครับ อ้าวใส่อีกครับ โอเค ใส่เข้าไปอีกครับ ใส่เข้าไปอีกครับ โอเค เอาภาพภาพมา ปั๊บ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 อาดอ่ามอร่อยมากเลยใช่ไหม โอ้โห เหนียวเหนียวตัวกินอีกฝั่งนึงหน่อย ไส้มันจะล้น โอ้อ่ำอ่ำอ่ำมีน้ำ น้ำ โอ้ น้ำพ่อมาอยู่เนาะ โอเค บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายครับ กินสายไหมก่อนนะครับผม